เหตุปัจจัยนั่นแหละ ชีวิตเราก็เดินทางไปตามเหตุตามปัจจัย หมุนไปตามเวลาเหมือนกัน ดังนั้นเราก็ทำสมาธิ ทำความสงบ ทำความร่มเย็น ทำจิตให้ว่างจากอารมณ์ของโลก มันไม่ได้ง่ายหรอก ว่างจากความโลภความโกรธความหลง ความอิจฉาริษยาน้อยเนื้อต่ำใจนั้น ให้มาอยู่กับองค์พระกรรมฐาน อย่างที่นี่เราก็ส่วนมาก จะเน้นอานาปานสติ ให้มีสติระลึกรู้ในลมหายใจ หายเข้ารู้ หายใจออกรู้ ยิ่งมากยิ่งดี นะ มีสติในปัจจุบันขณะ ยิ่งมากยิ่งดี เมื่อวานจนกระทั่งเมื่อเช้า ได้เดินไปเดินทางไปที่จังหวัดชัยภูมิ บรรยากาศสวยงามวัดป่าคลองสมบูรณ์ ไปเห็นหมู่คณะครูบาอาจารย์ญาติโยม ผู้ที่ อุทิศชีวิต มอบชีวิต ทั้งกายทั้งใจนี้ให้กับศาสนา ให้กับธรรมะ อุทิศตนเพื่อธรรมะ เห็นพี่น้องญาติโยมตั้งไกล บ้านหล่น บ้านหล่น ต้นแม่น้ำชี อำเภอหนองบัวแดง ร้อยกว่ากิโล มาทำบุญด้วย ทำ โยมเกตนิพาที่ ส่งมะม่วงมาเกือบทุกปี ทุกปี ปีละครั้งสองครั้ง อยู่ต้นแม่น้ำชีเลย ญาติโยมทาง ทางไหนอีกสองคณะ อากาศเย็นๆหนาวๆ เทศจบสามทุ่มกว่าๆ ก็มายืนรอคอย ได้คุยได้สนทนากับญาติโยม อากาศก็เย็นๆกว่าเราหน่อย นิ่งๆแบบนี้ แต่มันเป็นเขาเนาะ ความรู้สึกว่ามันเย็น แต่ว่า เทียบกับเราก็ไม่ได้ต่างกัน แต่เห็นความตั้งใจเห็นความเสียสละ นอกจากความตั้งใจความเสียสละแล้วก็ความมุ่งมั่น อันนี้เป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนา ความมุ่งมั่นที่จะแก้ไขตนเอง ที่จะพัฒนาตนเอง อันนั้นคือเดินตามกระแสธรรมจริงๆ เราก็เห็นว่าเออมันเป็นความงดงาม ความพร้อม พร้อมที่จะก้าวไปสู่ความรุ่งเรืองแห่งกระแสจิตวิญญาณ ความสามัคคี อันนี้นี่เป็นอันดับหนึ่ง ความอ่อนน้อมถ่อมตน อันนี้ก็มาอีก ทั้งความสามัคคีความอ่อนน้อมถ่อมตน ถ้าพูดภาษาบ้านเราก็คือหูจะคว่ำ คนหูจะคว่ำ แม่ขาวแม่ชี พระ เณร ถ้าว่าภาษาบ้านเฮากันคนหูจะคว่ำเนี่ยคือหมดปัญหา คือคนรู้เรื่อง ไม่มีงอแง ไม่มีกระทบกับ ครูบาอาจารย์ก็สบายใจ สั่งเป็นคือเป็น สั่งตายคือตาย แนะนำอะไรก็ทำตามนั้น ไม่มีบิดพลิ้ว ไม่มีข้อแม้ ไม่มีความเห็น no comment โอ้ มันตรงหลักธรรม อปริหานิยธรรมเลย กลุ่มใดคณะใด ถ้ามีอปริหานิยธรรมในข้อหนึ่งก็คือ เคารพผู้ใหญ่ ที่นั้น เชื่อฟังถ้อยคำของท่าน คือจะไม่นอกลู่นอกทาง จะไม่มีบอกซ้ำเป็นครั้งที่สอง ความเจริญมันจึงเกิด ทางจิตวิญญาณนี่แหละ ก่อนเรื่องอื่น เรื่องจิตวิญญาณความสงบร่มเย็นความงอกงามในศีลในธรรมนั้นเกิดขึ้นก่อนวัตถุ แต่ถ้าไม่เชื่อฟังผู้ใหญ่ บอกไปก็เท่านั้นเหมือนเป่าปี่ให้ควายฟัง เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไม่รู้มันไม่ผ่าน ก็ยาก แม้วัตถุมันจะเจริญขึ้นมา สวยงามแค่ไหน หมดเงินก่อสร้างไปเป็นสิบล้านร้อยล้าน แต่ถ้าคนอยู่ด้วยกันยังไม่เป็นคนเนี่ย ยังพูดเดิมเหมือนรู้ บอกเนี่ยเหมือนรู้เหมือนเข้าใจอวดเก่งอวดฉลาดออกรับ แต่ว่าสุดท้ายเหมือนเดิม อันนั้นก็ยาก เคยพูดไว้เป็นยี่สิบปีแล้ว สามสิบปีแล้วหรือเปล่า วัดเนี่ย ต่อให้เสาศาลามันเป็นทองคำฝังเพชร พื้นปูด้วยทองคำ ถ้าหากพระเณรยังไม่เป็นผู้เป็นคน ยังขี้เกียจ ยังบอกยากสอนยาก คำว่าขี้เกียจมันขี้เกียจทุกอย่าง ตั้งแต่สวดร้องท่องมนต์ก็ไม่เอา อันนี้เนี่ยสวดร้องท่องมนต์ก็ไม่เอา เก็บกวาดลานวัด ห้องน้ำห้องส้วมก็ไม่ดูแล งานกิจของสงฆ์ร่วมกันทำก็อืดอืดอาดอาด ไม่เต็มที่ไม่เต็มใจ ไปยุ่งกับอบายมุขอีกทีนี้ มันล้มเหลวไม่มีประโยชน์ ศาลาเสาทองคำฝังเพชร คือแปร จันทัน คาจะ มุงด้วยทองคำก็ถือว่าขี้เหร่อยู่อย่างเดิม ไม่มีคำว่าเจริญขึ้นมาได้ ตรงกันข้าม แม้จะอยู่กระต๊อบมุงหญ้า แต่ว่า ทุกคนทั้งพระทั้งเณร หลวงปู่หลวงตาผ้าขาวแม่ชีเด็กวัดคนวัด มีความเคารพยำเกรงใน หลักธรรมคำสั่ง เชื่อถ้อยฟังคำผู้หลักผู้ใหญ่ ในสิ่งที่มันเป็นธรรมคำสอนที่เป็นธรรม น้อมนำใส่เสียนใส่เกล้าแล้วสู่การประพฤติปฏิบัติ นั่นคือความเจริญ นั่นนะเมื่อไปเห็นอย่างนั้นเคยคุยกันไว้เมื่อ สามสี่ ปีแล้วล่ะหรือจะห้าปีแล้ว ว่าเออการไปเดินธุดงค์ไปเดินนู่นเดินนี่ก็ดีอยู่ ทุกวันนี้มันไม่เอื้อ ป่าเขาลำเนาไพรถนนหนทางเราไปเดินก็เกะกะเขา ถ้าเทียบกับการ มันไม่ใช่ไม่ได้ประโยชน์นะ มันได้ แต่ถ้าเทียบกับการยกทัพไปเลย วัดเคลื่อนที่ไปลง สามวันห้าวันไปอยู่ทัพไปเลย ไปนอน อาศัยวัดนิเพทพราราม ใช้ชีวิตใช้ข้อวัด อยู่ในการกำกับดูแลข้อวัดของวัดนิเพทพราราม ห้าวันเจ็ดวัน ทำตามท่าน ปกติที่วัดท่านทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้น ทำวัดเย็นเสร็จก็มีการปรารภธรรมฟังธรรมกันปกติเหมือนเราทำอย่างนี้